นะครับมาครับลูกค้าครับอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษม63นะครับรถคันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์มีแต่ลมนะครับสรุปแล้วคือตู้แอร์นะครับมีปัญหานะครับ อ่ะเมื่อทางเราถอดแล้วนี่นะครับดูครับเมือกที่เห็นเห็นไหมครับ เมือกที่เห็นเห็นไหมครับ ไม่ได้เกิดจากน้ำหอมในรถนะครับไม่ได้เกิดจากเครื่องสำอางหรือฝุ่นแป้งใดๆ ล้วนๆครับ ฝุ่นที่เท้าครับฝุ่นที่ตีเราเนี่ยแหละครับ เมื่อความชื้นนะครับเมื่อความชื้นนะครับ ในคอยเย็นมีนะครับฝุ่นที่พัดลมตู้แอร์ดูดจากเท้าเราขึ้นไปในรถนะครับ ก็จะไปจับกับความชื้นก็จะทำให้เป็นเมือกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับการดูแลตู้แอร์ที่ดีนะครับ ดูแลไม่อยากให้แอร์ตันตู้แอร์ตันในรถนะครับ หมั่นดูดฝุ่นบ่อยๆครับฝุ่นที่เท้าฝุ่นที่ผ้ายางก่อนขึ้นรถหลังลงรถเคาะบ่อยๆเป็นเรื่องดีครับ ดูนะครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับ แก้ไขเรื่องแอร์ครับคันนี้ครับ อัลติส 2014 นะครับ ดูครับ อันนี้ตู้แอร์รั่วนะครับดูนะครับ จะดูเมือกเกาะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะผุนะครับร่องพวกนี้ครับเนี่ยครับตามดพวกนี้ครับ โอเคนะครับ